กล่าวนางยักษ์ดีมิงยิ่งยักษ์แม่ไม้อายุได้มารันบอกว่าเกือบพันเหลือ มีใบหน้าดำทำขึ้นขี้เกลือไม่มีเสื้อมาปกปิด บอกว่าสักนิดเดียว มีร่างกายซี่มึกสูงเท่าตึกใบยกที่เนินอกพอกลมบอกว่าวัวหนุ่มตั้งเคี้ยว ที่รอบวันเรียกใหญ่ว่าโรงนั่งเดียวมีควันเคี้ยวเล่มยาว บอกว่าเกือบกาวา ที่คว้ามือคนห้ามสาวสนามฟุตบอลพุงบังโอนกับเขาเบน เวลากูเอ็นเย้ยวะ ที่รอบวันรอยจังใหญ่กว่าเอาพังอา มีเบาตาช่องข้างบอกว่าตาว่างบิ๊กซี ตัดใบตองช่องรอยกลับมาทำว่าโก้ต้องให้โอ้ไม่ทันนุ่ง ยัดแม่กูเลยมุงกับสังสี จงโดดเดี่ยวเปลี่ยวกายไม่สามีผู้ชายดีกูจะพรมนั่งสักยอมเป็นเมีย นอนตกเป็ดอยู่บ่อยๆไม่ร้อยไรลากรถไฟใช่ชุมพล บอกว่ามานอนเคีย นอนชี้แขงชี้ข้าเคลิมเคลิมพอเริ่มเพลียอยากคลอเคลียกับผู้ชาย บอกว่าได้เป็นจริง โอนางนอนฟินจินตนาการ หรือว่านางมันยักษ์ บอกตรงๆเนี่ยนะ อายุกูเนี่ยเกือบ 2,000 เข้าไปแล้วพันกว่าปีเข้าไปแล้วบอกตรงๆกูไม่เคยผ่านผู้ชายมาเลยในชีวิตนี้ กูบอกตรงๆกูอยากมีผัวเนี่ย เอ้ยมันคันมาถึงฉากกูแล้วเว้ย พอชานั่งสักคันแค่ตายมาถึงคันวางขากูเว้ย เอ้ยคันความคันกูอยากผัวเนี่ย เอ้ยถ้าได้หนังสักมาเป็นผัวก็ไม่ได้ฮะ กลัวเตียงมันจะพัง แต่ถ้าเอาหนังสีโตมาทำผัวไอ้ยลังกา เอ้ย มันน่าเสียว กูบอกตรงๆเวลากูนึกถึงผู้ชายเนี่ยนะ กูต้องเอามะเขือยาวเนี่ยมาช่วยตัวเอง เอ้ย ไอ้ยาคนพอมันอยากผัวเลยไอ้ยา นอนกลางคืนแล้วไม่รู้จะทำอะไรกู ลากรถไฟสายชุมพรมาใส่วางขาก็ไม่ได้แรง มันอยากผู้ชายวันนี้ เอาลูกบวบเป็นเหลี่ยมมาแย่งมันก็เจ็บเกินไป เอ้ย มันทรมานจริงๆเนี่ย เอ้ย เจ้าหนังไข่นุ้ยมาทำผัวก็ไม่ได้มันตัวเล็กเกินไป กูควัดหักซะแล้วตัวเท่านี้ เอ้ยมันเวทนาเศษสาจริงๆไอ้กูวันนี้ เอ้ย กูบอกตรงๆวันนี้กู มันอยากผัวมันคันไปหมดแล้ว โอ้ย คันจริงๆคว้าผาไปดิ ที่คันนี่มันอยากพูดใช่ ถ้าพูดเป็นภาษาจีนโนเกียนมันอยากลันเกี้ยว กูอยากลันเกี้ยวบอกเสียด้วย เอ้ย เจ็บหัวจริงๆ กูไม่รู้จะพูดกับใครดีเดี๋ยวกูเทก้อนหินนี่มันสักหนึ่งก้อน โอ้ มาลิกิกอก โอมนะโมพุทธายะ เอ้ยไรอันนี้ นุ้ยเชื่อว่า จี้ยู อะไรนะ นุ้ยเชื่อว่าจี้ยู จี้ยูอะไรกูไม่เข้าใจนิดเดียว นุ้ยน้องนั่งเบิด โอ้น้องหนังเบิด นั่นเลย ตอนยาอะไรนะวะกูอยากผัว โอ้ แม่เฮ้ยอยากผัวนะ มึงเชื่ออะไรอ่ะ หนูบอกเขียวแล้วเล่า ยายหนูควรตา เจอจี้ยูจี้ยูกัน ตบตายเฮงไง ชาติบ้าจริงๆอย่างมึง หนุ่ยสมัยก่อนนะหนุ่ยบอกตรงๆหนุ่ยเป็นเด็กมหาลัยหนุ่ยชื่อน้องดาว ชื่ออะไรนะ น้องดาว น้องดาวเป็นสาวหนองกบพูดไม่โกหกอยู่บ้านนาเลี้ยงเป็ด ผู้ชายหลายคนมาชวนยกทั้งกระบวนชวนดาวถ่ายหนังเอ็ก ถ่ายไปใจดาวชักสั่นสายไปใจดาวชักสั่นผู้ชายกลุ่มนั้นทำยาดังน้องเน็ตอุ้ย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  เป็นอะไรอ่ะอยากมาเตือนนั่นแหละ ตบหน้าหักจะจริงๆ <laughs> ไปไปไปไม่ต้องพูดมากมึงเสียเวลาเปล่าๆได้หนูไปก่อน พอชาติหนุ่ยแม่เฮ้ยเล่นยักษ์ตัวเดียวกับเพื่อนเล่นกันตั้งคลอง คนนู้เล่นนู่หนุ่ยเทงบ่าวอกอีแม่ไม่กูเล่นแต่ยักษ์ตัวเดียว เฮ้ยเวทนาเนี่ยนั่งเราไม่ได้ทำพรื้ เนี่ยพอเล่นกินพายไล่แล้วก็เล่นตัวเดียวก็จังอ้วมดิ มึงไม่ต้องพูดมากเสียเวลา หาอะไรไหม โอเคโอเค โหสี่โหสี่อะ ไม่ปลื้อ หนูไปก่อนนะ ยักแม่ <laughs> กูอยู่ที่เนี่ยนะเป็นเมืองยักษ์ กูไม่กลัวอะไรวะ <laughs> สถานที่ตรงนี้มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาก็อยู่ตรงนู้น นั่นน่ะพญานาคนะอยู่นั่น ไม่เป็นไรนี่ถือว่าป่าหินมาผ่านตรงนี้ เฮ้ย มันอยากผู้ใจ คนนู้นก็ใช้กูเดินป่าได้แล้วคนนู้นก็ว่าไปได้แล้วแต่พอจากเพื่อนเล่น30 นาที ของกู3 นาทีครึ่งก็ไม่ได้ หลันเจ้ว ตรงๆ เอ้ย เจ้าหนังเพชรมาตำผัวก็กลัวติดหนองหน่อยไม่ได้ กูกลัวที่สุดหนังควีมก็ไม่ได้พวกนี้มันเอาผู้ชายกันทั้งนั้น ยัดแม่ว่าแต่เพื่อนนายหนังก็กูเลมสุ่มสี่สุ่มห้าอยู่เหมือน เฮ้ย เอ้ยไม่วันนี้พูดมากเสียเวลา เลยจะแต่งร่างของนางยักษ์เจ้าอัดในน้ำ บอกว่าห้ามนักนะ พอเสร็จสับจิบกระบองของมาราลายสัตว์ป่ากัดกิน บอกว่าสิ้นไพรวัน ว่าพรางยกกา ว่าพรางยกกา กุ้งมากุ้งเสือ จับปรีกชีกเนื้อ ร้อยเลือเนื้อสั้น ร้อยเลือเนื้อสั้น พวกจางมูมี มันวิ่งหนีมารัน จับได้หลายท่าน ว่านมันร้อยมา ว่านมันร้อยมา โดดไปเชียงใหม่ วิ่งไปบนดอย มานั่งชิมอย อร่อยมันหวาน อร่อยมันหวาน มาเลพัทยา กูไว้หาปลาวาน พายุนมากัน อิมมันพอดี ว่าอิมมันพอดี มาบางกอกลาว กูอยากเล่าตีช่อง คุยอายาดอง ไปทั่วช่องเจ็ดสี่ ไปทั่วช่องเจ็ดสี่ รับบานดีว่า ก้าไปอีตีแต่พอดีไปประสบ อย่าเล่บอกว่าพวกผู้ชาย พอดีไปประสบแล้วว่าพวกผู้ชาย ฉากต่อไปพี่น้องครับ พบกับนั่งโพนเป็ดวงศรี